ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คันช่องความลับสวรรค์นั้นเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาจากกะโหลกและแก่นพลังชีวิตของบรรพบุรุษที่หนึ่งซึ่งมันไม่ใช่อะไรที่สามารถพูดออกมาได้เพราะอีกฝ่ายเป็นเพศหญิงจึงไม่ดีเท่าไหร่ที่จะพูดถึงมัน ไปกันเถอะไปยืมประตูข้ามมิติของขุมพลังใหญ่ๆกันเพื่อไปยังทวีปตะวันออกหลินเทียนได้พูดออกมาจระเข้เบญจธาตุได้พยักหน้าก่อนที่เขาจะหันหลังและมองออกไปรอบๆก่อนจะพูดขึ้นมาว่าจากจุดนี้ไปใกล้ที่สุดน่าจะเป็นนิกายเหลยเซียนซึ่งเป็นขุมพลังระดับที่สองแบบเดียวกันกับนิกายจีเฉินซึ่งมีประตูมิติข้ามไปยังทวีปต่างๆด้วยความเร็วของพวกเราในตอนนี้น่าจะใช้เวลาประมาณสองวันกว่าจะไปถึงที่นั่น งั้นก็ไปกันหลินเทียนได้พูดออกมาไปกันเถอะหลิงหยุนได้ส่งเสียงตอบรับจระเข้เบญจธาตุได้เหาะนำทางพวกเขาออกไปอย่างนิกายเหลยเซียนอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวก่อนนะอย่าเอ๋อได้พูดแทรกขึ้นมาก่อนที่นางจะพูดต่อว่าจริงๆแล้วพอข้าคิดถึงเรื่องที่พูดกันเมื่อครู่นี้นางได้ชี้ออกไปทางเสี่ยวไท่สู่และพูดต่อว่าเจ้าหนูน้อยที่น่ารักนี่น่าจะอยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลแล้วดังนั้นมันน่าจะสามารถฉีกมิติและน่าจะพาเราไปยังทวีปตะวันออกได้เลยไม่ใช่หรือหลินเทียนหลิงหยุนและจระเข้เบญจธาตุที่ได้ยินเช่นนั้นก็ถึงกับหมดคำพูดไป จระเข้เบญจธาตุได้แต่อ้าปากค้างใช่แล้วเจ้าหนูมันสามารถสังหารเขตแดนกึ่งจักรพรรดิได้อย่างง่ายๆดังนั้นแล้วก็ต้องสามารถฉีกมิติออกไปได้อย่างง่ายดายแล้วจะไปขอยืมประตูมิติของคนอื่นทำไมกันทำไมก่อนหน้านี้พวกเขาถึงได้ไปขอยืมประตูมิติจากนิกายจีเฉินกันลืมไปเลยแฮะหลินเทียนได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่ขมขื่น นี่ข้าเองก็ลืมไปเหมือนกันจระเข้เบญจธาตุและหลิงหยุนต่างก็พากันแสดงสีหน้าที่อับอายออกมา ข้าเองก็เพิ่งคิดได้เหมือนกันอย่าเอ๋อได้ตอบกลับไป อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้พวกเราถูกไล่ล่าอยู่จึงไม่ทันได้คิดถึงมันนี่จึงทำให้พวกเขาได้แต่หันมองไปทางเสี่ยวไท่สู่ด้วยสีหน้าแปลกๆโดยทันที ย่าย่าเมื่อต้องสบสายตากับพวกเขาแล้วมันก็ได้แต่กระพริบตาปิบๆหลินเทียนได้แกมออกมาก่อนที่เขาจะบอกตำแหน่งที่ชัดเจนของดินแดนหลับไหลออกไปพลางพูดต่อว่าเจ้าหนูฉีกมิติแล้วพาพวกเราไปที่นั่นหน่อย เจ้าหนูได้ส่งเสียงร้องออกมาพร้อมๆกับกระพือปีกของมันและทำให้มิติตรงหน้าพันฉีกออกและเมื่อมองผ่านออกไปแล้วก็จะได้พบกับผืนดินอันสีแดงอะไรสิ้นสุดที่นั่นคือดินแดนที่หลับไหลงั้นหรือ หลินเทียนได้แต่ขนหัวลุกเพราะว่าขนาดแค่มองเข้าไปก็ยังสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายอันเย็นเยือกที่ทำให้รู้สึกขนหัวลุกเพราะต้องรู้ก่อนนะว่าด้วยระดับพลังเขตแดนปรินิพพานระดับที่สามของเขานั้นเรียกได้ว่าไร้เทียมทานภายใต้เขตแดนกึ่งจักรพรรดิแต่นี่ก็ยังทำให้เขารู้สึกถึงอันตรายเมื่อเขามองออกไปที่นั่น จระเข้เบญจธาตุได้พยักหน้าของมันพลางพูดต่อว่าใช่แล้วเป็นสถานที่ที่กึ่งจักรพรรดิตกตายไปก่อนหน้านี้สมแล้วจริงๆที่เรียกว่าดินแดนสังหารให้ความรู้สึกที่น่ากลัวจริงๆอย่าเอ๋อได้หันมองออกไป หลินเทียนเองก็ได้สงบสติของเขากลับมาก่อนจะพูดว่าก็ไม่ได้แย่อะไรมากนักเป็นดินแดนต้องห้ามเฉยๆเองระหว่างที่พูดเขาก็ได้ก้าวเท้าออกไปโดยทันทีนี่จึงทำให้คนอื่นๆรีบก้าวเดินตามหลังของเขาออกไปก่อนจะเคลื่อนย้ายไปยังทวีปตะวันออกจากทวีปตะวันตก เสียงลมเย็นๆได้พัดผ่านเข้ามาพร้อมกับดินทรายตามพื้นดินแดนหลับไหล เขาได้พึมพำออกมาณตอนนี้เมื่อเข้าไปใกล้แล้วเขาก็ยิ่งสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกอย่างชัดเจนซึ่งมันมากขึ้นถึงก็ได้ทำให้เขารู้สึกเสมือนว่าตัวของเขาอยู่ในบ่อน้ำแข็งลึกที่ทำให้ร่างกายของเขาสั่นไม่หยุดหย่อน เขานิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะพูดขึ้นมาว่าไปกันเถอะเมื่อพูดจบแล้วเขาก็ได้ก้าวเดินออกไปโดยทันที บรรพบุรุษที่หนึ่งของเชื้อสายพยากรณ์ได้บอกเอาไว้ว่าที่นี่มีสิ่งที่เขาต้องการอยู่และเขาเองก็เชื่ออย่างสุดใจว่าอีกฝ่ายจะไม่โกหกเขาและเชื่อว่ามันสำคัญกับเขามากๆอย่าเอ๋อได้ก้าวเดินตามเขาออกไป จระเข้เบญจธาตุและหลิงยุนเองก็ไม่ลังเลเลยที่จะก้าวเดินตามเขาออกไปเช่นเดียวกัน พริบตาพวกเขาก็พากันไปถึงภายในสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งระหว่างนี้ก็สัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่เสียดแทงเข้าถึงกระดูกพร้อมๆกับเสียงอื้ออึงที่ถูกส่งออกมาจากรอบทิศทาง แม่เจ้าโวยนี่มันดินแดนปีศาจชัดๆหลิงหยุนได้ส่งเสียงออกมา หลินเทียนได้หันมาออกไปแล้วพูดว่าถึงอย่างไรก็เป็นถึงผู้เชี่ยวชาญเขตแดนปรินิพพานแล้วเจ้าโตขึ้นหน่อยไม่ได้หรือไง อะไรกันลุงหลิงคนนี้รู้สึกยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้นไม่เข้าใจหรือไง หลิงหยุนได้แต่แสดงสีหน้าป่วยๆออกมา เข้าใจกับน้องสาวเจ้าน่ะสิหลินเทียนได้กล่าวหยอกล้อกลับไปก่อนจะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าสภาพพื้นที่โดยรอบเต็มไปด้วยกลุ่มหมอกสีดำซึ่งยิ่งก้าวเดินเข้าไปใกล้เท่าไหร่ความเย็นเยือกเสียดกระดูกก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้นเจ้าหนูที่ข้าถามเจ้าก่อนหน้านี้นี่เจ้าไม่รู้จริงๆหรือไงว่าพวกเรากำลังมาที่นี่เพื่อหาอะไร จระเข้เบญจธาตุได้ถามออกไปอีกครั้ง ไม่รู้เขาได้ตอบกลับไปพร้อมกับพูดต่อว่าแต่ช่างมันเถอะแค่มาที่นี่ก็พอแล้วเดี๋ยวเข้าไปใกล้ก็จะสัมผัสได้เองจระเข้เบญจธาตุที่ได้ยินเช่นนั้นก็ถึงกับเงียบไปในทันที หลินเทียนได้ก้าวเดินต่อไปกว่าหนึ่งชั่วโมงก่อนจะพบกับซากปรักหักพังมากมายรวมถึงโครงกระดูกและเศษอาวุธซึ่งให้ความรู้สึกรกร้างเป็นอย่างมากยังไม่ต้องพูดถึงกระดูกและเศษอาวุธพวกนี้เลยนะเพราะเพียงแค่ซากตำหนักที่มีอยู่ที่นี่ก็มีอายุอย่างน้อยๆเป็นแสนปีแล้วหลิงหยุนได้ส่งเสียงออกมาแน่นอนอยู่แล้วดินแดนต้องห้ามแต่ละแห่งล้วนแต่คงอยู่มาอย่างยาวนานถึงขั้นไม่สามารถย้อนอายุกลับไปได้แต่อย่างน้อยๆมันก็ต้องอยู่มาเป็นแสนๆปีอยู่แล้วจระเข้เบญจธาตุได้พูดต่อว่าตำหนักพวกนี้มันก็มากกว่าแสนๆปีอย่างแน่นอน หลินเทียนได้หันมองออกไปทางโครงกระดูกมากมายด้วยสีหน้าที่ไม่สนใจอะไรมากนักก่อนที่เขาจะแผ่จิตสัมผัสออกไป อย่างไรก็ตามมันเป็นตอนนี้เองที่เขาได้หยุดเท้าของเขาลง เป็นไงอย่าเอ๋อได้ส่งเสียงออกมาจระเข้เบญจธาตุและหลิงหยุนต่างก็ได้แต่หันมองไปทางเขาด้วยสีหน้าที่สงสัย กลึกกลึก อยู่ดีๆก็มีเสียงนี้ถูกส่งออกมาจากทางกระดูกที่อยู่โดยรอบโครงกระดูกที่อยู่ไกลออกไปได้ยืนกลับขึ้นมาอย่างช้าๆก่อนที่โครงกระดูกรอบๆจะลุกกลับขึ้นมาพร้อมๆกันซึ่งบางตัวแขนขาดขาขาดหรือไม่มีแม้กระทั่งกระดูกศีรษะแต่มันก็ยังส่งกลิ่นอายที่เย็นเยือกออกมาถึงขีดสุด นี่มันอะไรกันจระเข้เบญจธาตุได้แต่ผงะไปเพราะว่าตอนนี้โครงกระดูกที่ดูเรียบง่ายอยู่เต็มพื้นกลับลุกขึ้นมาทั้งหมดเสียงโลหะสั่นๆได้ถูกส่งออกมาขณะที่เหล่าโครงกระดูกได้คว้าอาวุธที่ขึ้นสนิมขึ้นมาแล้วอัดเข้าใส่ทางหลินเทียน แม่เจ้าโวยหลิงหยุนได้แต่กลด่าออกมาหลินเทียนได้หันมองออกไปทางฝูงโครงกระดูกที่โจมตีเข้ามาด้วยสีหน้าที่ราบเรียบก่อนที่เขาจะส่งความคิดออกไปทำให้คลื่นกระบี่สุกลสวรรค์ได้พุ่งออกไปรอบทิศทาง เสียงโลหะกระแทกเข้าใส่กันได้ถูกส่งออกมาพร้อมๆกับประกายไฟซึ่งโครงกระดูกตรงหน้ากลับไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลยแม้แต่น้อยนี่มันอะไรกันจระเข้เบญจธาตุและคนอื่นๆได้แต่ผงาไปเพราะว่าพวกเขาเองก็รู้ดีว่าหลินเทียนนั้นอยู่ในเขตแดนปรินิพพานระดับที่สามทำให้แม้แต่เขตแดนกึ่งจักรพรรดิก็มีอยู่น้อยคนนักที่สามารถเป็นคู่มือของเขาได้ทว่าตอนนี้คลื่นกระบี่ของหลินเทียนกลับไม่สามารถทำอะไรโครงกระดูกเหล่านี้ได้เลยแม้แต่น้อย ขนาดตัวของหลินเทียนก็ยังมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันเพราะแม้ว่าคลื่นกระบี่ที่ส่งออกไปเมื่อครู่นั้นมันไม่ใช่เบาๆเลยถึงขั้นสามารถทำลายอาวุธสมบัติได้อย่างสบายๆแต่ว่ากลับไม่สามารถทำอะไรโครงกระดูกเหล่านี้ได้เลยแม้แต่น้อย เสียงพุ่งผ่านอากาศถูกส่งออกมาขณะที่โครงกระดูกที่ถืออาวุธได้ฟาดฟันเข้าใส่ทางหลินเทียน เสียงปีแตกถูกส่งออกมาจากมิติโดยรอบขณะที่คลื่นกระบี่อันทรงพลังได้ถูกส่งออกมา หลินเทียนได้รีบเบี่ยงหลบออกไปพร้อมทั้งโบกมือขวาแล้วเบี่ยงศอกอัดเข้าใส่ศีรษะของฝ่ายตรงข้าม มันเป็นการโจมตีที่รุนแรงเป็นอย่างมากถึงขั้นที่อาจกระแทกร่างของอีกฝ่ายจนจมลงไปกับพื้นหลังจากนั้นเขาก็ได้ยกเท้าขึ้นและกระทืบซ้ำลงไป มันเป็นเพราะว่าคลื่นกระบี่สุกลสวรรค์ไม่สามารถทำอะไรฝ่ายตรงข้ามได้ดังนั้นเขาจึงได้ใส่พลังกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไป อย่างไรก็ตามมันเป็นตอนนี้เองที่สีหน้าของเขาได้เปลี่ยนไปอีกครั้งเพราะว่ากระดูกที่แตกออกของฝ่ายตรงข้ามมันได้รวมตัวกลับขึ้นมาอีกครั้งพร้อมทั้งยังทำการฟาดฟันเข้าใส่เขาอย่างไม่ลังเล นี่มันฟื้นฟูตัวเองได้อีกกันหรือหลิงหยุนได้แต่ผงะไป คิ้วของหลินเทียนได้ขมวดเข้าหากันพร้อมทั้งเหวี่ยงหมัดอันทรงพลังออกไปอย่างจังหมัดนี้มันเป็นหมัดจักรพรรดิโกลาหลที่ส่งร่างโครงกระดูกอีกฝ่ายจนปลิวออกไปและอัดเข้ากับพื้นดินที่อยู่ห่างออกไปแต่ว่าสีหน้าของเขาก็ต้องเปลี่ยนไปอีกครั้งเพราะว่าเศษกระดูกมากมายที่กระจัดกระจายออกไปได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง นี่จึงทำให้จระเข้เบญจธาตุได้แต่โง่งมไปในทันที มันไม่ตายอีกงั้นหรือ เมื่อมันรวมตัวกลับขึ้นมาได้อีกครั้ง มันก็ได้คว้าเอากระบี่ขึ้นมาจากพื้น พร้อมทั้งพุ่งเข้าใส่ทางหลินเทียนอย่างไม่ลังเล ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองที่โครงกระดูกตัวอื่น ต่างก็พากันกระโจนเข้าใส่พร้อมๆกัน ไม่ต่างไปจากกองทัพกระดูกเลยก็ว่าได้